พี่เปิ้ลเสิร์ฟแปรไปป๋าแว่นเปิด มาตินยก ติดบล็อกเอาแล้วติดบล็อกสายเจ้าอาร์ตนะครับ สู้ไงก็โดนมีดเฉือนนะครับเอาเปิดยกขึ้นมา โดนบล็อกไว้เอาโดนเกี่ยวยก เรียบร้อยแล้วครับโดนบล็อกเจ้าอาร์ตสายนะครับ เอาเสิร์ฟไป ก่อนเปิดเจ้ามาตินยกเข้ามาอาร์ตบล็อก บล็อกไม่ติดนะครับเอาแว่นเสิร์ฟมาเปิดหัวเอาต้ายกเข้าไปเจ้าอาร์ตว่าไงเตะเรียบร้อย3-3เอาเสิร์ฟไปแล้วป๋าแว่นเปิด มาตินยก ติดบล็อกเอา ติดบล็อกเจ้าอาร์ตลงฝั่งเจ้าอาร์ตนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิด เจ้าต้ายกขึ้นไปเจ้าอาร์ตว่าไงเตะท่วมบล็อกเอาโดนเกี่ยว เจ้าอาร์ตยกไปใหม่เจ้าอาร์ตเตะไม่เรียบร้อยออกแล้วครับ เสิร์ฟมาแล้วพี่เปิ้ลเปิด เจ้าต้ายกเข้าไปเจ้าอาร์ตเตะยอดเรียบร้อยดี3-4นะครับพี่เปิ้ลเสิร์ฟไปป๋าแว่นเปิด มาตินยกเข้ามา เตะติดบล็อกออกขึ้นหลังคา4-3นะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิด เอายกไปเจ้าอาร์ตว่าไงเตะแล้วติดบล็อกพี่เปิ้ลเปิดแตก5-3ก็เอาเปิดมา ยกเข้าไปเจ้าอาร์ตว่าไงเตะเรียบร้อยดี3-5นะครับ เปิดมาจะบอลว่าไงติดเอาเตะฉีกหนีบล็อกออกเลย เอาเสิร์ฟไปสปอนเปิดมาตินยกเข้ามาว่าไงเตะเราโดนเกี่ยวออกหลังสนามไป เอาแว่นเสิร์ฟมาเจ้าอาร์ตเปิดเจ้าต้ายกเข้าไปเจ้าอาร์ตว่าไงเตะเรียบร้อยไหมยังไม่เรียบเอาป๋าแว่นยกเตะมาโดนเกี่ยว โอ้ยเจ้าต้าไปเตะเน็ตนะครับ6-4นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าอาร์ตเปิดเจ้าต้ายกขึ้นไปเจ้าอาร์ตว่าไงเตะเรียบร้อยไหมเข้าป่าเขาลงไปแล้วทัด เอาเสิร์ฟไปทัดเน็ตเอายังไม่แตกครับ ติดบล็อกไว้เอาติดบล็อกเอาแม่เจ้าหนูหนีแม่เจ้าหนูผี เตะยอดเรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปแล้วครับป๋าแว่นเปิดหัว มาตินยกขึ้นมาติดบล็อกไว้ไม่ติดนะครับเอาแล้ว เอาปรับเปิดเจ้าต้ายกขึ้นไปเจ้าอาร์ตว่าไงเตะเรียบร้อยดี การเดียวกันมาด้วยกันนะว่ามันจะออก 6-5นะครับเอาเสิร์ฟมาพี่เปิ้ลเปิด ยกเข้าไปเจ้าอาร์ตว่าไงเตะเรียบร้อย ได้ดูแน่นอนครับเจ้าบอลน้อยขอนแก่น เจ้าจีนอุดร เอาเปิดเอายก เอาออกนะครับเอาแล้ว เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว มาตินยกเข้าไปบอลว่าไงเตะติดบล็อกไว้ติดเอาวิ่งเข้าไปเอาว่าไงเตะเรียบร้อยโอ้โห เจ้าต้าวิ่งไปเปิดหลังเท้ามาจากหลังสนาม9-6ครับเอาเสิร์ฟมาเอาปอนเปิดจะมาตินยกเข้าไปว่าไงเตะ เอาเปิดเจ้าต้ายกเข้ามาเจ้าอาร์ตว่าไงเตะเอาโดนเกี่ยว ปอนเตะ เปิดเอายกขึ้นมาเจ้าอาร์ตว่าไงเตะเรียบร้อยดี9-7แต้มยังไม่ห่างนะครับ เอาเสิร์ฟมาพี่แว่นเปิดมาตินยกเข้าไปเจ้าปอนเตะติดบล็อกเอาวิ่ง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 ไม่ทันครับ เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกเอา แต้มยังตามอยู่นะครับ8-9เอาเสิร์ฟไปเจ้าต้าเปิดด้วยหลังเท้าเอายกเข้ามา อาร์ตเตะเอาโดนบล็อกเอาวิ่งเข้าไป เตะเอาโดนเกี่ยว ยก เตะเอาเกี่ยวโอ้ย9-8เอาเสิร์ฟมาบ่าแว่นเปิดหัว มาตินยกขึ้นไปว่าไงเตะติดบล็อกเอา มาเอาเจ้าอาร์ตเปิดเจ้าต้ายกเจ้าอาร์ตว่าไงเตะติดบล็อกนะครับเอาแล้ว เอา9-8เสิร์ฟมาไม่ข้ามนะครับ8-9แล้วครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าอาร์ตเปิดเจ้าต้ายกเจ้าอาร์ตว่าไงเตะยอดเอายังไม่เสียนะครับ ขอหน่อยครับผมเหม็นบุหรี่ข้างหลังมนุษย์ อยู่ไหนก็มีแต่คนสูบบุหรี่ เอาเปิดมา เตะ เปิดหัวเจ้าต้ายกเข้ามาเจ้าอาร์ตเตะไว้ยอด มาตินยกเข้าไปเจ้าปอนไว้เตะติดออก เตะฉีกหนีบล็อกออกข้างสนามไปนะครับ เอาละครับค่ายบางเลนนำโดยพี่เบิ้ลบางใหญ่นะครับแต้มขึ้นนำไปที่10-9 พระประแดง เอาครับเตะเอาเตะไม่ข้ามนะครับ พี่เปิ้ลเสิร์ฟมา เปิดมาตินยกเข้าไป เตะ บสูบ เรากับบ่กิน เอายกเข้ามาเจ้าอาร์ตว่าไงเตะเรียบร้อย เปิ้ลเสิร์ฟมาปอนเปิดมาตินยกขึ้นไปว่าไงเตะติดบล็อกเอาติดบล็อกนะครับติดบล็อก เตะไม่รอบหนึ่งออกโอ้ยดอก เอาเสิร์ฟไปเปิดหัวเจ้าตายกขึ้นมาเจ้าอาร์ตเตะติดบล็อกออกหลังสนามไป เสิร์ฟมาเปิดป๋าแว่นยกเข้าไปเจ้าปอนเตะดีนะครับ9-11นะครับป๋าแว่นกำลังจะเสิร์ฟไปแล้วเจ้าอาร์ตเปิดเจ้าตายกขึ้นมาเจ้าอาร์ตว่าไงเตะติดบล็อกไป เตะติดบล็อกนะครับ10-11นะครับป๋าแว่นเสิร์ฟไปเจ้าอาร์ตเปิดเจ้าตายกขึ้นมาว่าไงเจ้าอาร์ตเตะประคองมาก่อนโอ้ป๋าแว่นแตกนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว ยกเข้าไปว่าไงเตะติดบล็อกเอายกเข้าไปเตะยอดเรียบร้อย โอ้ย12-10นะครับเอาเสิร์ฟมาป๋าแว่นเปิดป๋าแว่นยกเข้าไป เตะเรียบร้อยดี10-12นะครับเอาเสิร์ฟไป เปิด ยกเข้ามาอัดเตะยอดเรียบร้อย สกอร์ลูกเดียวเกมนะครับ12-10เอาเสิร์ฟมาตะปอนเปิดมาตินยก เตะโดนเกี่ยว เตะโอ้ยเจ้าอาร์ตซันแบ็กไม่ข้ามแว่นกำลังจะเสิร์ฟไป เจ้าตาเปิดเจ้าตายกว่าไงเตะติดบล็อกไหมไม่ติดนะครับเอาแล้วใช่แล้วครับพี่เบิ้ลเสิร์ฟมา12-10ออกแล้วครับ10-12นะครับเอาเสิร์ฟไปพี่เปิ้ลเปิด เจ้าตายกเจ้าอาร์ตว่าไงเตะติดบล็อกเอาแล้ว11-12นะครับจะไล่ทันไม่ทันนะครับเอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกเจ้าอาร์ตว่าไงเตะ ยก เอา เย็บเอาแล้ว ซีโอไล่ขึ้นมา2แต้มแต้มเท่าแล้วครับ ฝั่งทีมงานบางใหญ่ต้องล็อกร้อยเตะต้องชัวร์ป่าแว่นเสิร์ฟไปตะเปิ้ลเปิด เจ้าต้ายกขึ้นมา ยอดเอา เกมไม่เกมนะครับ ป๋าแว่นล็อกร้อยมา 3-4 ลูกแล้วตอนนี้ได้แต้มเท่า อยู่ที่ เสิร์ฟมาปอนเปิดป๋าแว่นยกเข้าไปตะปอนเตะว่าไงติดบล็อกไว้ ติด บล็อกได้นะครับแต่ลงฝั่งของ ทีมงานบางใหญ่นะครับ เสิร์ฟดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เสิร์ฟ เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเอา ทางทีมงานซีโอตกเป็นรองนะครับตอนนี้ พอแต้มเท่าโอกาส มีเท่ากันนะครับแต่ฝั่งเสิร์ฟจะได้เปรียบหน่อย เสิร์ฟดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วก็ถ้าเสิร์ฟไปเหม็นแต้มอยู่ที่ลูกบล็อกด้วยนะครับ เอาเสิร์ฟมาป๋าแว่นเปิด ต่อมาตินยกเข้าไปติดบล็อกไหมติดบล็อก เอาแล้ว เอาละครับแต้มเท่าแล้วครับ จะเสิร์ฟเพื่ออ่านกินบล็อกหรือเสิร์ฟเพื่อกินแต้มเอาเจ้าอ่านเปิดเจ้าต้ายก ติดบล็อกเอาแล้ว เอาแล้วครับ จบเกมนะครับ ทีมงานซีโอเอาชนะไปได้ที่ 13-12
มาตินไม่กระตุกนะ